ITEL นะครับ หุ้นเด่นประจำวันที่หกกันยาครับผม
ค่ะ ราคาหุ้นเนี่ยร่วงลงมาตั้งแต่ประกาศงบไตรมาสสองแล้วนะคะ เพราะว่าครึ่งปีแรกเนี่ยทำกำไรได้ เก้าสิบสาม ล้าน ทั้งปีเนี่ยเราคาด สองร้อยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นมาได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะบอกว่าไม่น่าตกใจ เพราะว่าธรรมชาติของ เอ่อ ธุรกิจของ ITEL เขาแบบนี้อยู่แล้ว กำไรครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยมันห่างกันขนาด สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็มาร่วงแรงอีกทีตอนประมาณวสอง
ครับ
เอ่อ หมดอายุแล้วก็เริ่มที่จะแปลงสภาพคนก็กลัวว่า dilution จะเข้ามาเยอะ แต่กลับมาที่กำไรก่อน ที่บอกว่าครึ่งปีหลังเนี่ยกำไรจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งปี เพราะว่าปัจจุบันเขามี backlog อยู่ สามพันหนึ่งร้อย ล้าน ใน สามพันหนึ่งร้อย
ครับ
ล้านเนี่ยตามสไลด์ที่นิกกำลังโชว์ สามพันหนึ่งร้อย ล้านเนี่ยจะเห็นว่าในวงๆเนี่ย เอ่อ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะเป็นรายได้ที่เป็น recurring income ก็คือตัว data service นะคะ แล้วไปบวกกับตัว data center นะคะ รวมกันแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็น recurring เลยนะ คือแบบแทบ คือไม่ต้องหางานอะไรใหม่เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็นอนมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของ
ครับ
สามพันหนึ่งร้อย กว่าล้านเนี่ย แบ่งเป็นรับรู้รายได้ในครึ่งปีหลังเนี่ย เก้าร้อย ล้าน ที่เหลือก็ทยอยปีหน้าเป็นต้นไป ครึ่งปีแรกเขามีกำไรแล้วเก้า เอ่อ มีรายได้เนี่ย เก้าร้อยสี่สิบ เอ่อ ครึ่งหลังรายได้จะมาอีก เก้าร้อย เพราะนั้นรวมแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย บริษัทตั้งเป้ารายได้ปีนี้ สองพันแปดร้อย นะคะ ต่างอีก พันหนึ่ง พอไปดูอีกหน้าหนึ่งเนี่ย จะพบว่าในระหว่างทางที่ยังมี มี เอ่อ หลังจากที่งานประมูลมันเงียบๆไปตั้งแต่เดือนหกนะคะ ไม่ได้มีการเซ็นอะไรใหม่ๆ แต่ที่นิกกำลังวงเนี่ย สองพันห้าร้อย ล้าน นี่คือเป็นงานที่ เอ่อ บริษัทได้งานแล้ว ชนะแล้ว รอเอกสาร รอการประกาศ แล้วก็รอการเซ็นสัญญานะคะ จะเห็นว่างานที่จะเข้ามาแน่ๆเนี่ย คือ สามแถวบนนะคะ ที่จะมีงานพวกโดรน แอนตี้โดรน ซี ซี ที วี แล้วก็งานลากสายไฟเบอร์ออปติก ให้การไฟฟ้าภูมิภาค หนึ่งพันสี่ร้อย กิโล พวกนี้คือได้งานมาแล้วค่ะ รอแค่ประกาศแล้วก็เซ็นสัญญา รวมๆกันแล้วก็พันกว่าล้านนะ เพราะฉะนั้นปีนี้รายได้ที่เขาตั้งเป้า สองพันแปดร้อย ก็น่าจะทำได้ตามนั้น ก็เลยไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะคะ ทีนี้ในส่วนของ Warrant เนี่ยค่ะ ที่จะแปลงสภาพเนี่ย ตัว วสอง ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการของการ เอ่อ ใช้สิทธิ์ ถ้าใช้สิทธิ์ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ล้านหุ้นค่ะ เราก็ลองเอาสมมุติว่า Warrant ใช้สิทธิ์เต็มที่เลย สองร้อยห้าสิบ ล้านหุ้น เอาเข้ามาใส่ในปีนี้ ราคาก็จะได้ราคาเป้าหมาย เอ่อ หกบาทสี่สิบ ก็จะได้รูทเหลือ ห้าบาทสิบห้า ที่ราคาปิดเมื่อวานเลย แสดงว่าราคาปิดเมื่อวานนี่คือรวม เอ่อ สะท้อน warrant ไปทั้งหมด dilution หมดแล้ว เพราะนั้นก็ไม่มีอะไรน่ากังวล พอดีเมื่อสักครู่นิกไปเปิดเรื่อง เอ่อ ตัว five year plan ของบริษัทนะคะ ขออนุญาตวนกลับอีกที
ครับ
เอ่อ เป้ารายได้ของบริษัทที่มองไว้อีก ห้า ปีข้างหน้าคือปี สองพันยี่สิบหก อ่ะ เขาตั้งเป้ารายได้ ห้าพัน ล้าน จากปีเนี้ยที่น่าจะมีสัก สองพันแปดร้อย ก็ดูแล้วโตปีละประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ น่าจะอยู่ในวิสัยที่ทำได้ คือโตทั้งจาก Organic Inorganic Inorganic ก็คือพวก S curve New S curve ต่างๆนะคะ แล้วก็คาดหวังตัวอัตรากำไรสุทธิคือ Net Margin เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณ ครึ่งแรกของปีนี้เขาทำ Net Margin ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ก่อนก่อนหน้านี้อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ก็มาเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ Net Margin เพราะฉะนั้นในอีก ห้า ปีข้างหน้า ถ้ารายได้แตะ ห้าพัน คูณ Net Margin สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็เป็นกำไรของเขา ก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ในวิสัยที่ทำใช่ค่ะ
ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบล้าน ได้แล้ว
ก็เลยยังเป็นตัวที่ชอบ เอาจริงๆ ตั้งแต่เขาเข้าตลาดมาปี สองพันสิบหก กำไรโตทุกปีไม่เคยมีอะไรแบบทรงๆนะคะ นอกนั้นโตทุกปีปีนี้ก็คิดว่าน่าจะทำนิวไฮเรื่อยๆ
ครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้นัดกับ X มานะครับ เพราะ X เลือก ITEL เป็น Momentum Trading นะครับ
ใช่
ส่วนผมก็เลือก ITEL เป็นหุ้นเด่นเลยนะครับ แต่แค่ถามก่อนว่ากราฟสวยไหมนะ เพราะ X บอกสวยก็เลยเอาเลยนะครับ
<laughs>
สำหรับตัว ITEL ก็หุ้นเด่นวันนี้นะครับ ราคาเป้าหมาย หกบาทสี่สิบ นะครับ